สวัสดีครับร่วมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับเล่มนี้ปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าจะมาลงเป็นความรู้ไว้นะครับวิธีดูนะครับ ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเผยแผ่นะครับรับประกันแท้นะครับเครดิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือใครจะติดตามที่เพจ Facebook ก็เพจอ้ำเองฮะพระใหม่นะครับหรือจะไปที่เฟซส่วนตัวนะครับอ้ำเองฮะแค่ร้องเพลงได้นะครับหรือจะไปที่ ไลน์ นะครับจะมี ไอ ดี ไลน์ แอดไปได้เลยนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรนะครับใครไม่สะดวกแอดไลน์ไม่สะดวกเฟซโทรหาได้เลยนะครับสวัสดีครับฝีมืออันนี้เป็นฝีมือนะครับของช่างยิ่งนะครับดูตรงพอพานนะครับพอพานก็จะ ตรงแล้วก็จะจับจับตรงหยักเนี่ยสูงขึ้นมานะครับอันนี้เป็นฝีมือของช่างยิ่ง นะครับแล้วก็วามีดวาระปกติเล่มนี้นะครับคือไม้ประดู่ศาลา นะครับเป็นไม้ประดู่ศาลานะครับเป็นไม้เก่า นะครับเล่มนี้จะตอกเป็นลายนะครับน่องสิงสามล่องนะครับสวยงามเลยนะครับ ตอกเป็นลายน่องสิงสามล่องอักขระก็ตอกเป็นนะโมพุทธายะนะครับเดี๋ยวมาดู นะครับทีเด็ดนะครับก็คือสิ่งที่เราต้องรู้คือโค้ดนะครับโค้ดเนี่ย โค้ดของช่างยิ่งเนี่ยจะชัดเจนมากสวยมากนะครับ พัดเก้าเก้านะครับเล่มนี้ นะครับสร้างปีหกสามนะครับ น่องสิงสามล่อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่น่าเก็บนะครับน่าค้นหาบ้างเมื่อกี้ผมก็ไลฟ์สดทางเพจ Facebook ปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าเอามาทำคลิปไว้ให้ดูก่อนนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ สร้างไม่เยอะถ้าเป็นไม้ประดู่เนี่ยนะครับประดู่ศาลาเนี่ยจะสร้างไม่เยอะแล้วก็ฝีมือช่างยิ่งอย่างที่หลายๆท่านได้ศึกษากันนะครับช่างยิ่งเนี่ยจะทำวาระ ปกติเนี่ยน้อยมากนะครับส่วนมากท่านส่วนส่วนมากเขาเนี่ยนะจะทำ เป็นวาระพิเศษซะมากกว่านะครับฝีมือช่างยิ่งส่วนมากเห็นไหมของปีหกสามเนี่ยเขาก็จะทำเป็น นี่ นะครับวาระวันเกิดทำอะไรไปนะครับถ้าเป็นวาระพิเศษเนี่ยเออวาระปกติเนี่ยน้อยมาก นะครับเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่ดีมากๆใครเจออย่างนี้ก็นะครับผมรับเช่านะครับถ้ามีมาก็ทักหาผมได้เลย นะครับสำหรับมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับขอบคุณครับ